โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้นะครับผมก็จะเอาปืน Gatling คู่มาเล่นในท่อนะครับผมโอเคเพื่อนถอยไปเร็วนะครับก็เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการเอาปืน Gatling กระสุนไม่จำกัดมาเล่นในท่อนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมากับปืนตัวนี้มาดีกว่านะครับดูดิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับอ่า และรู้สึกว่าข้างหลังเราจะใช้ปืน อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะชิลนะครับผม เพื่อนถอยไปอีกหน่อยได้ไหมเนี่ยผมโดนตบตายเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มัน F มานี่ผมไม่รอดนะเนี่ย เนี่ยผม นี่มีมันมีอยู่ข้างล่างนะครับ มาดิ มาดิขึ้นมาดิ โอ้ยกระเด้งกระเด้งกระเด้ง โอ้กำแพงนี่คือพุนเลยครับ เอ้ยไอ้เหี้ยเกือบ มา มาตายสวย เพื่อนล่วงไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเหลือผมคนเดียวนะครับตอนนี้บนท่อนะครับ เหี้ยจะรอดไหมเนี่ยกู โอ้เหลือคนเดียวด้วยอย่า ขึ้นมาไม่ได้หรอครับ ขึ้นมาไม่ได้หรอครับเอาตาย ว่าไงว่าไงตายไหม ตายไหมตายเถอะขอร้องเจ็ดสิบนัดครับสวยตาย มาตัวต่อมาว่าไง ขึ้นมาต่อเลยเปล่า มาดิขึ้นมาต่อเลยก็ตายพร้อมๆกันนะครับไป ไปตายตายได้แล้วเออโอเคครับ มาดิมาดิมาดิโอเคครับ ผมว่ากระสุนผมน่าจะหมดก่อนนะครับตรงๆเลยนะครับ ตายสักตัวตายสักตัวเถอะตายสักตัวเถอะขอร้อง นะครับกระสุนหมดแล้วนะครับตอนนี้มา มาดิเอา F มางี้ก็ตายดีครับ ตายไปมึงตายไป มันไม่ตายว่ะโอเคมันตายแล้วครับ มาเรานัดสุดท้ายนะครับ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาครับ โอ้กระสุนหมดแล้วนะครับเฮีย มาดิตามมาตามมาครับอยากมันก็ตามมานะครับ กล่องกระสุนอยู่ไหนกล่องกระสุนอยู่ไหน โอเคครับได้แล้วครับผม มาตอนนี้ผมได้กล่องกระสุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็สาดไปเลยนะครับ ก็ไอแสงปืนสีฟ้าที่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับผมใส่กันโซมานะครับ อ่านะครับผมก็เป็นปืนที่ต้านมัมมี่ได้ดีมากๆครับปืนนี้นะครับ วิ่งไวพอสมควรนะครับแล้วก็ต้านมัมมี่ได้ดีด้วยนะครับ เฮ้ย มาดิ มาดิครับ มาดิครับ สวยครับ วิ่งขึ้นตึกเลยครับผม ไหนมีมัมมี่ตามมาเปล่ามาตามมา ลงไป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  ตายครับตายแน่นอนนะครับตัวนี้ตายไหม ผมไม่ตายว่ะแต่เจ็บแล้วนะครับผมดูทรงละ ไปลงไปหนึ่ง สวยครับผมอุ้ยเอาเขี้ยผมล่วงแทน มาดิมาดิมาดิ ไอตัวนั้นจะตายแล้วน่ะตัวผีเปรตอะนะครับ อ่ะขึ้นมาขึ้นมานะครับนี่ขนาดแบบว่าไม่ได้ใส่ของวิ่งนะครับใช้แค่ปืนตัวนี้ต้านอย่างเดียวก็รอดนะครับเออ <laughs> โอเคครับผมก็เปิดมาเกมมาก็รอดเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงนะครับผมก็เล่นต่อไปแล้วกันนะครับเออปืนสมัยนี้ก็ยังเล่นในท่อก็ยังรอดอยู่เว้ยพวกปืนสามร้อยนัดอะไรเงี้ยนะครับเออโอเคครับเหมือนเดิมครับเราจะเล่นแต่ในท่อเลยครับเฮ้ยผมเป็นดัมมี่ไว้เฮียตอนเนี้ยสวัสดีครับว่าไงตายไปนะครับเรียบร้อยเอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมาครับผมอ้าวตายไปดิวิ่งมาชนเองนะช่วยไม่ได้นะครับสวยเลยนะครับสวยโลนสวยโลนนะบนสะพานมีนะครับฆ่าบนสะพานต่อเลยครับเหลืออีกสองคนเองนะครับปัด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 เอ้ยไม่ถึงว่ะโอ้ตายนี่ใช้บอมหมูด้วยนะครับโอเคเราวิ่งขึ้นไปใหม่ก็ได้นะครับผมคิดว่ารอบนี้เราน่าจะได้ตบอ๋อล่วงนะครับอย่างนี้ตายปะเออตายสวยนะครับไล่ให้เพื่อนนะครับให้เพื่อนไปตบนะครับปิดทองหลังพระของแท้นะครับนี่เฮ้ยมันมีล่วงว่ะเออตายแล้วครับเรียบร้อยโหจบไวเกินนะครับโอเคครับ คือถ้าตาไหนผมเป็นคนเนี่ยก็น่าจะจบนานหน่อยนะครับตาไหนผมเป็นมัมมี่ก็จบไวมากนะครับไปเลยครับท่อที่เดิมนะครับไม่รู้จะไปเล่นตรงไหนแล้วนะครับพวกปืน Gatling อ่ะมันต้องเล่นในท่อมันถึงจะ work นะครับเออเล่นข้างนอกผมว่ามันไม่ work ว่ะโหเอาปืนมันนอนมันนอนเลยเหรอ <laughs> ปืนนอนโอเคระวังโดนตบตีนนะเพื่อนตรงนี้ระวังนะโหแล้วปืนอย่างโบราณเลยครับนั่งไปเพื่อนนอนไปนะครับยิงไปโอ้โหนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยนะครับเห็นปืนนอนเนี่ยนะครับผมมาแล้วเฮ้ยเอ้ยอ๋อแตกหมดแตกหมดผมหนีแล้วครับผมไม่อยู่แล้วนะครับไอ้เหี้ยเฮ้ยเอ้าเหี้ยมาตาโอ๋อีกตาโอ๋ในท่ออีกไอ้เฮ้ยเกือบแล้วครับเก็บกระสุนธนูเรียบร้อยนะครับไปเลยนะครับเล่นบนตึกเหมือนเดิมนะครับมีอยู่สองสามที่จุดที่มันเปลี่ยนเล่นได้นะครับมันไม่มีที่เล่นเยอะนะครับสำหรับตอนนี้ผมว่านะครับโอเคมาดิมาดิมาดิลองสักตั้งไหมอะลงไปนะครับไม่ต้องขึ้นมานะครับลงไปครับเรียบร้อยตัวหนึ่งนะครับมีอีกเปล่าเฮ้ยมาดิโอ้ยวิ่งไวมากเฮ้ยจึ๊บจุกนี่ไงตายไปนะครับเรียบร้อย โอเค มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เอากด F มาแต่ไกลอย่างงี้ก็โดนดิครับเฮ้ยโห ให้พักหน่อยเฮ้ยให้พักหน่อยเฮ้ย ลงไปสวย โอ้โหเยอะมากครับผมไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ขึ้นท่อเหมือนเดิมนะครับ โอเค รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งขึ้นท่อนะครับโอเค มาอยู่แล้วจ้า ไปแล้วจู อุ้ยโอ้โหในท่อเขี้ยมันดักเลยเหรอ โหดักโหดมากครับมันมีห้องนี้นะครับ อุ้ยอย่าพึ่งกระสุนเหลือหนึ่งเม็ดสุดท้ายนะครับธนู เก็บกระสุนธนูแป๊บนึงอย่าพึ่งนะ โอเคหลังตามมาแล้วครับได้กระสุนธนูมาแล้วนะครับแล้วก็สาดไปเลยนะครับ อ่ะเด้งไปนู่นสไลด์ไปนะครับไม่ต้องตามมานะครับไป ไอ้นู่นไอ้นู่นไถไถไม่ให้หมดนะครับสามตัวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกระสุนแป๊บนึง ปาบ ไงตัวขวา ว่าไงฟาโล มาดิให้สองสยองขวัญนะครับมาเลยนะครับ นี่ตัวนี้ต่อนะครับสลับยิงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ตายนะครับสักตัวหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่าดูดนะอย่าดูดนะห้องมันโนดูดนะนะครับ อ๋อตายหนึ่งนะครับสวย นะครับ เฮ้ยถ้าผมเป็นคนเนี่ยแม่งรอดจริงนะเนี่ย โอเคครับ ตัดไปตัดไปนะครับ เฮ้ย มันขึ้นมาแล้วนะครับมาดิ ขึ้นมาดิครับขึ้นมาดิครับตายนะตายนะเอาตายนะ ตายนะตายนะตายเปล่า โอ้ยมันไม่ตายว่ะยี่ถึกมาก โอ้ตาย โอ้แต่คนชนะพอดีนะครับโอเคเวลาหมดนะครับ โอ้โหมันไม่ตายได้ไงวะ แบบโคตรเจ็บเลยนะครับเมื่อกี้ผมสาดไปโคตรเยอะ แต่ความรู้สึกเนี่ยผมรู้สึกว่าปืนตัวนี้มันเบากว่าปืนไอ้ปืนแปดร้อยนัดไอ้ปืนแกลลิงกระสุนจำกัดอะนะครับ นะปืนตัวเนี้ยนะครับผมรู้สึกว่ามันเบากว่านะนะผมยิงเป็นแม็กคือมันยังไม่ตายเลยนะครับเออ เออไปไม่เป็นไรนะครับเป็นท่อต่อนะครับ ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วมันท่อมีคนเป็นไหมเนี่ยเฮีย ไม่มีคนเป็นนะครับ ถอยไปหน่อยเพื่อนถอยไปหน่อยหนึ่งได้ปะ ตายเนี่ยตรงนี้มันมีมันกด F มาถึงนะครับ ถอยไปหน่อยนึงถอยไปหน่อยนึง มาแล้วนี่ไงกูตายนี่ไงกูว่าแล้ว โอ้โหผมตายว่ะทุกคน ผมว่านะครับคือมันมันตบมันตบถึงจริงนะครับมัมมี่อะนะครับ นี่ไง แล้วแม่ง <laughs> อ๋อ คือถ้าผมขึ้นท่อเป็นคนแรกผมน่าจะรอดนะครับไม่ใช่แต่ผมขึ้นมาช้าไปหน่อยนะครับ โอเค โหคนนี้เขาใช้บอมหมูเรียบร้อยตบแตกไปนะครับ เออเหลือตัวเดียวแอบไหนของมันวะ หาเลยเพื่อนช่วยหาเลยนะครับ เฮ้ยใครยิงลูกซองอะไรอ๋อข้างบนครับผมเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ตายนะมึงเรียบร้อยแตกนะครับ อืมอีกสองวินนะครับมัมมี่จะชนะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นให้จบไปเลยละกันนะครับคิดว่ามัมมี่น่าจะชนะนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะผมคิดว่ามัมมี่น่าจะชนะนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ เฮ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ติดอะไรวะ นี่ครับ ปั๊บ เอ้ยเป็นปะเนี่ยผมว่ามันเป็นแน่เลยว่ะตัวเนี้ยนะครับตรงๆเลย ในท่อมีคนเป็นปะวะ ขอเข้าท่อก่อนนะครับ โอเคในท่อไม่มีใครเป็นนะครับอยู่ได้นะครับ มาเลยนะครับรอบนี้เราขึ้นมาเป็นคนแรกแล้วอยู่ข้างหลังสุดด้วยตรงนี้ครับตรงนี้รอดแน่นอนนะครับ รอรอรอเลยนะครับ เปิดไฟฉายได้ปะวะด่านนี้เปิดไฟฉายไม่ได้นะครับลืมไปเลยนะครับด่านไม่ได้มืดขนาดนั้นนะ เฮ้ยมาแล้ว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  อะไรทำอะไรครับทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่าทะลึ่งนะครับ ปืนกลนะเว้ยนะครับไม่ใช่ปืนกากๆนะครับ หายไปไหนวะ เชี่ยผมมีหายไปแล้วนะครับ เจอผมยิงแค่แป๊บเดียวคือหายไปเลยนะครับไม่กล้าขึ้นต่อเลยนะครับ พิมพ์ไปเหมือนเดิมนะครับท่อเหงามากเนี่ยก็ต้องแบบมีคนมาแน่นอนนะครับชัวร์นะครับ โอเค รอเลยครับผม มาแล้วครับตัวนึงครับ มาขึ้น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 มา เอาระเบิดไปแดกไปนี่ เฮ้ยมันหายว่ะทุกคนปาระเบิดไป damage ไม่ขึ้นน่ะ นี่ไงมาแล้ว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  มันกดจีไปด้วยนะครับเนี่ยนะครับมาดิขึ้นมาดิ อะไรครับทำอะไร ตายไปนะครับ ตายไหมเยี่ยไม่ตาย โอ้ยมันไม่ตายทุกคน โอ้มันไม่ตายเฮียมันถึกจังวะ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะใกล้ตายแล้วผมตายเลยมันตายเลยแล้วกันนะครับ ตายไหมมึงตายไหมตายไหมตายไหมตายเรียบร้อยครับ เอาให้ตายครับต้องเอาให้ตายนะครับ ตีงูต้องตีให้ตายนี่ตีมันไม่ต้องยิงให้ตายนะครับโอ้ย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  เหี้ยเกือบเกือบ ว่าแต่เจ้าบทเจ้ากรอยู่นะครับแม่งไม่ได้มองทางเลยนะครับ มาขึ้นมาอุ้ยโหวิ่งไวมากนะครับมันมีตัวนี้ มาเดี๋ยวต้านให้นะครับ โอเคลงไปหนึ่งลงไปสอง ลงไปสามหรือเปล่ายังไงดีนะครับ ยังไงดี ยังไงดี จะตายไหม โอ้มันจะตายนะครับตอนนี้ ตายครับเรียบร้อยครับได้คิวครับ เลยเลย มานี่เข้ามุมไป เฮ้ย ทำอะไรมัมมี่ ทำอะไรครับ เออ มาดิ มาดิ เฮ้ยผมโดนแฟดไอ้เหี้ยใครมันปาแฟดวะ นี่ไง ยิงแบบติดแฟดนะครับ มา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 สาเข้ามุมไปเลยครับ เออตายหนึ่งนะครับสวย ชิวครับผมสบายๆเลยนะครับ โอเคครับ แต่ผมคิดว่าปืนตัวนี้มันพิ้วกว่าปืน Gatling กระสุนไม่จำกัดนะเออข้อดีของมันคือมันพิ้วกว่าแต่ damage อาจจะเบากว่านะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคเนาะผมคิดว่าคนน่ะน่าจะชนะรัวๆแล้วนะครับมัมมี่น่าจะชนะยากอยู่นะครับ <laughs> คือมัมมี่ห้องนี้มันก็โหดนะแต่ว่าคนมันมันมันไม่ค่อยล่านะครับเออ มันไม่ค่อยทำงานอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบว่าเออแต่ตัดจบแล้วนะครับผมเป็นมัมมี่ด้วยนะครับโอเคตอนนี้ สบายรวยเอาเป็นด้วยกันนะครับ พี เอ็น พี นะครับอย่างนี้ เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับตายครับเรียบร้อยนะครับ บนตึกมีนะครับแต่ขอบนสะพานก่อนแล้วกันนะครับ ตายไปนะครับเรียบร้อย ตายไปอีกหนึ่งนะครับสวย บนตึกมีสามสี่ตัวปะนี่ไงมาละลงเลย ตายไปเรียบร้อย <laughs> ตกง่ายมากนะครับผมเป็นมัมมี่เนี่ยนะครับ เอาล่วง อ๋อแตกไปดิ เรียบร้อยครับ หมดยัง เหลือบนหลังคาโกดังนะครับ โอ้บอมตัวนี้แม่งเกรียนมากเลยวะเฮีย ผมจะขึ้นไปตบถึงไหมเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ ว่าไงโอ้โหผมล่วงผมล่วง โอเคนะครับขึ้นใหม่นะครับ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว อยู่ข้างล่างนะครับนี่ไง นะครับมาดิ เดี๋ยวมันต้องโดดลงมาแน่นอนนะครับผมว่านะ โอ้โหเมื่อไหร่กระสุนมันจะหมดวะเนี่ยเฮีย <laughs> ยิงถ่ายเอาถ่ายเอาเลยนะครับ เฮ้ยดักกระสุนดักกระสุนอย่าให้มันเก็บนะครับ คือถ้ามันเก็บกระสุนเนี่ยชิบหายแน่นอนนะครับ เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ โอ้บนหลังคาเนาะ โอ้มันไม่ล่วงมาว่ะตัวนี้มันผิวมากเลยอะ โดดมาโดดมาโดดมาเร็ว ไม่โดดมาด้วยนะครับตัวนี้ โอ้ผมลงผมขึ้นมันโดดไอ้เหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย เออเอาให้ตายนะครับแค่นั้นแหละนะครับผมโอเคครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ